แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิวสำหรับ YouTube ช่อง Focus on Bike เกี่ยวกับ 2025 Honda CBR 500R เป็นภาษาไทยจัดรูปแบบด้วยหัวข้อย่อยตามโครงสร้างที่ใช้ในคอนเทนต์รีวิว ขีดขีดขีดรีวิว 2025 Honda CBR 500R Sport Bike กลางรุ่นใหม่ที่ยกระดับความเร้าใจ Focus on Bike ดีไซน์ภายนอก 2025 Honda CBR 500R มาในลุคใหม่ที่ดุดันและสปอร์ตยิ่งกว่าเดิม ด้วยดีไซน์ไฟหน้า LED แบบใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง CBR 1000 RRR ให้ความรู้สึกเฉียบคมและดุดันเส้นสายแฟริงด้านข้างถูกออกแบบใหม่ให้เน้นความแอโรไดนามิกมากยิ่งขึ้น พร้อมเสริมคาแรคเตอร์สปอร์ตเต็มขั้น ตัวถังน้ำมันยังคงทรงเพรียวแต่มาพร้อมลวดลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดันในแบบฉบับ Honda Racing ภายในและฟีเจอร์ แผงหน้าปัดเป็นจอ TFT สีเต็มรูปแบบขนาด 5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Honda RoadSync พร้อมระบบนำทางและแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน แฮนด์และตำแหน่งเบาะยังคงออกแบบมาเพื่อการควบคุมที่สมดุล ระหว่างความสปอร์ตและการใช้งานในชีวิตประจำวัน สมรรถนะเครื่องยนต์ หัวใจของ CBR 500R ปี 2025 คือเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 471 cc DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ 47 แรงม้าแรงบิด 43 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและลดอาการล้อล็อกเมื่อลงเกียร์แรง ทำให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการขับขี่แบบสปอร์ต ระบบกันสะเทือนและเบรก Honda ได้อัปเกรดระบบกันสะเทือนหน้าให้เป็นโช้คหัวกลับ upside down ขนาด 41 มิลลิเมตร จาก Showa ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นคงและการควบคุมได้ดีขึ้น ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบปรับระดับได้ ทำงานร่วมกับสวิงอาร์มแบบแข็งแรง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกคู่หน้าขนาด 296 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ 2 สูบและด้านหลังดิสเบรกเดี่ยวพร้อมระบบ ABS หน้าหลังให้ความมั่นใจในการเบรกทุกสภาพถนน จุดเด่นที่น่าสนใจ CBR 500R รุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่สวยและแรง แต่ยังเน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อผู้ใช้งานมือใหม่ ด้วยน้ำหนักตัวประมาณ 191 กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายแม้ในเมืองพร้อมการเซ็ตช่วงล่างที่เหมาะทั้งการขับขี่สปอร์ตและการเดินทางไกล อีกทั้งยังมีโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ตามสไตล์ผู้ขับ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ราคาและการวางจำหน่าย สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทย 2025 Honda CBR 500R จะเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ 219,000 ถึง 229,000 บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับไบค์ขนาดกลางที่ให้ทั้งดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ โดยคาดว่าจะวางจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่าย Honda Big Wing ทั่วประเทศในช่วงกลางปี 2025 สรุป 2025 Honda CBR 500R คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครที่มองหาสปอร์ตไบค์ระดับกลาง ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่เพื่อความสนุก ด้วยดีไซน์ที่ยกระดับขึ้นเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาในตลาดปีนี้อย่างแท้จริง ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นสำหรับอ่านเสียง หรือสไตล์ที่เน้นคำพูดแบบกระชับสำหรับคลิปวิดีโอจริง บอกได้เลยครับ